ชายคนนี้ทำการปล้นธนาคารในเกม แต่มันก็ทำให้เขาได้เงินมาในชีวิตจริง Beta Test เรื่องเปิดมาที่การสัมภาษณ์คินเคส CEO ของบริษัทเกมชื่อดัง คินเคสนำเสนอเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของเขา เกมเสมือนจริงอันไร้ขอบเขต ในเกมนั้นทุกคนจะสามารถทำอะไรก็ได้ เขาบอกว่าเกมนี้จะลดความรุนแรงที่เป็นปัญหาหลักในอเมริกาได้อย่างเห็นผล พวกเขาจะทำการย้ายปืนทั้งหมดเข้ามายังโลกแห่งเกม อาวุธปืนเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดปัญหามาหลายยุคหลายสมัย การฆาตกรรม เหตุการณ์ยิง มีคนต้องตายมากมายจากเหตุการณ์พวกนั้น เขาเลยจะย้ายความรุนแรงพวกนั้นเข้ามาในเกมแทน ถ้าอยากยิงใครก็ไม่ยิงในเกมให้มันจบๆ พูดง่ายๆ คือเขาต้องการสร้างเกมเสมือนจริงขึ้นมา เพื่อให้คนได้มาระบายอารมณ์ในเกมแทนที่จะไปก่อความรุนแรงจริงๆ ชายคนนี้มีชื่อว่าคลีดเขาคืออดีตพนักงานและหุ้นส่วนของบริษัทคินเคส คลีดกำลังดูบทสัมภาษณ์นั้นอย่างตั้งใจ แต่เมื่อภรรยามาเห็น เธอก็บอกว่าพวกเขาต้องหนีแล้ว ทั้งสองรู้ดีว่าคินเคสกำลังจะทำอะไร มีสิ่งหนึ่งที่คินเคสไม่ได้บอกในการสัมภาษณ์ เดิมทีคีต้องการจะผลักดันให้เทคโนโลยีนี้ถูกนำไปใช้ทางการทหาร มันรุนแรงและเสี่ยงมากเกินกว่าจะเอาไปใช้กับคนทั่วไป แต่คินเคสก็ไม่เห็นด้วยกับความคิดนั้น เขาคิดว่าถ้านำสิ่งนี้มาสร้างเป็นเกม มันจะทำเงินได้มากกว่าหลายพันเท่า ดังนั้นแล้วเขาจะไปสนใจทำไมว่ามันจะอันตรายต่อใคร ด้วยเหตุนั้นคินเคสจึงใส่ร้ายคีธและฮุบเอาเทคโนโลยีทั้งหมดมาเป็นของตัวเองแทน พอฟังจบคีธกับภรรยาก็รีบเก็บของเพื่อหนีไปต่างประเทศ แต่ว่ามันกลับไม่ทันซะแล้ว พอเมื่อเปิดประตูออกไป คนของบริษัทก็ได้มาดักรอและทำการจับตัวพวกเขา คลีดพยายามจะหยิบอาวุธขึ้นมาสู้ แต่พวกมันก็รู้ทันและทำให้เขาสลบไป เรื่องตัดมาที่แม็ก เขาคือโปรแกรมเมอร์อันดับหนึ่งของโลก บริษัททำการส่งเกมที่เพิ่งสร้างเสร็จมาให้แม็กลองเล่น เมื่อเขาเปิดเครื่องและใส่แผ่นเสร็จ เลขาส่วนตัวของแม็กที่ชื่อปรินก็โทรเข้ามาหาเขา ทั้งสองไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่พวกเขาก็แอบมีความรู้สึกดีๆต่อกัน พอได้ร่วมงานกันบ่อยครั้ง หลังวอร์มร่างกายเสร็จ แม็กก็ทำการเข้าเล่นเกมในทันที ปรินบอกว่าเกมนี้มันจะต่างจากเกมทั่วไป เขาไม่สามารถปรับแต่งตัวละครหรือฉากใดๆได้ ผู้เล่นจะเหมือนถูกส่งไปเป็นตัวละครในโลกอีกโลก มันจะเหมือนจริงมากๆ ทุกการกระทำในเกมจะมีผลที่ตามมาเหมือนกับโลกความเป็นจริง ซึ่งนั่นก็ทำให้แม็กยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่ กลับมาที่คลีดภรรยาของเขาถูกซ้อมจนน่วม ส่วนเขาก็กำลังถูกคนของบริษัทฝังชิปเข้าไปในร่างกาย ปรากฏว่าสิ่งที่คลีดกับคินเคสคิดค้นขึ้นมาได้มันไม่ใช่เกม มันคือเทคโนโลยีที่จะสามารถควบคุมคนที่ถูกฝังชิปให้ทำอะไรก็ได้ตามคำสั่ง โดยที่คินเคสทำให้ทุกคนคิดว่ามันเป็นแค่เกม เกมที่แม็กกำลังเล่นอยู่ในตอนนี้ จริงๆ แล้วมันคือการควบคุมคลีดแม็กบอกว่านี่มันโคตรเจ๋ง เกมนี้มันสมจริงที่สุดเท่าที่เขาเคยเล่นมาเลย เขาบังคับคลีดและเริ่มเดินดูรอบๆ ซึ่งมันก็ดูแปลกหน่อยๆ เพราะตัวละครที่เขาเล่น มันดูมีสีหน้าที่โกรธอยู่ตลอดเวลา แถมในห้องห้องนั้น มันก็ยังมีร่องรอยการต่อสู้และคราบเลือดอยู่เต็มไปหมด เขาบังคับคลีดเดินมาเรื่อยๆ จนเจอโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเข้า พอเปิดมันเขาก็เจอกับวิดีโอของชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็น NPC หลักของเกม แต่ความจริงแล้ว นี่เป็นการจัดฉากของบริษัท พวกมันต้องการให้แม็กคิดว่านี่เป็นเกม และบังคับคลีดให้ไปทำสิ่งที่พวกมันต้องการ NPC บอกว่าเกมนี้มีภารกิจอยู่ เขาจะต้องทำภารกิจพวกนั้นภายใน 90 นาทีต่อจากนี้ถึงจะจบเกมได้ แต่ถ้าเขาเกิดพลาดขึ้นมาละก็ แฟนของคีธจะถูกตัดอวัยวะออกไปทีละชิ้น ภารกิจแรกคือการเข้าไปธนาคารที่กำลังจะถูกปล้น จากนั้นเขาจะต้องไปที่เซฟ 1121 โดยที่ไม่ถูกจับได้ คีธกลัวสุดขีดว่าภรรยาของเขาจะเป็นอันตราย แต่ว่าแม็กที่เป็นผู้เล่นกลับชิลเพราะคิดว่ามันเป็นแค่เกม หลังได้ภารกิจ แม็กก็บังคับคีธขึ้นรถเพื่อเดินทางไปที่ธนาคาร โดยความที่แม็กไม่เคยขับรถมาก่อน เขาเลยไม่รู้ว่าต้องสตาร์ทรถยังไง คีธนั่งนิ่งอยู่เกือบ 5 นาที พอแม็กไม่รู้วิธีสตาร์ทรถ โชคดีที่เลขาส่วนตัวอย่างปิ้นมาช่วยเอาไว้ เขาเลยสตาร์ทรถติดแล้วออกเดินทางไปทำภารกิจต่อได้ ในขณะเดียวกันข่าวทางทีวีก็ออกว่ามีโจรปล้นธนาคารอยู่ในตอนนี้ แต่แม็กกลับไม่ได้ยินมันเพราะเขาเปิดเสียงเกมดังเกินไป เขาบังคับคีธเข้ามาในธนาคารได้สำเร็จ จากนั้นแม็กก็บังคับให้คีธไปถามที่อยู่ของเซฟจากพนักงานแบงก์ พอได้ข้อมูลมาเขาก็หยิบกุญแจและลอบเข้าไปในห้องเซฟ ทุกอย่างไปได้สวย แต่ว่าจู่ๆสัญญาณของเกมก็ขาดหายไป ปรากฏว่าชิปมีปัญหาขัดข้อง คีธเลยได้สติขึ้นมาชั่วคราว เขาพยายามจะดึงชิปนั้นออกมา แต่ว่าแม็กกลับเชื่อมต่อกลับมาควบคุมเขาได้ซะก่อน เขาเปิดเซฟและเจอปืนและข้อความอยู่ในนั้น ข้อความบอกให้เขาฆ่าโจรพวกนั้นทิ้งและขโมยเงินมา ปินพยายามเตือนเขาอยู่ตลอดว่าอย่าฆ่าใครมั่วๆเด็ดขาด เพราะมันจะทำให้ภารกิจล้มเหลว แต่แม็กก็บอกให้เธอใจเย็น แพ้ก็แค่โหลดเซฟ นี่มันเป็นแค่เกมไม่ใช่โลกความจริงสักหน่อย จะซีเรียสไปทำไมแม็กค่อยๆจัดการพวกโจรและขโมยเงินมาได้ในที่สุด เขาขับรถหนีออกมาและทำการจอดพัก เขารู้สึกหิวๆเลยว่าจะหยุดเกมและไปหาอะไรกินสักหน่อย แต่แม็กก็พบว่าเกมนี้มันไม่สามารถหยุดได้ ซึ่งปินก็ย้ำกับเขาว่าเกมนี้มันสมจริงมาก ในเมื่อโลกความจริงเราหยุดเวลาไม่ได้ เกมนี้ที่เหมือนจริงสุดๆก็เลยหยุดไม่ได้เช่นกัน แม็กไม่สนและเดินออกมาหาอะไรกินที่ห้องครัว และเขาก็ถึงกับช็อก เมื่อเขาเห็นพนักงานแบงค์ในเกมถูกสัมภาษณ์อยู่ในข่าว เขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาเล่นมันไม่ใช่เกมแต่เป็นการบังคับคนจริงๆ พอรู้แบบนั้นแม็กก็รีบโทรแจ้งตำรวจก่อนที่จะซวย แต่ว่าบริษัทกลับเป็นคนที่รับสายและสั่งให้เขากลับไปเล่นเกม ปิ้นขอร้องกับเขาให้กลับไปเล่นเกมต่อให้จบ แต่แม็กก็ไม่สนและทำการปิดเกมทิ้ง จู่ๆ NPC ในเกมที่เป็นคนของบริษัทก็โทรเข้ามา เขาสั่งให้แม็กกลับไปเล่นเกมต่อ แต่เขาพยายามปิดเกมหรือทำอะไรตุกติก เขาจะฆ่าปิ้นทิ้งซะ เขารู้ว่าแม็กรู้สึกยังไงกับเธอ มันคงไม่ดีแน่ที่เธอจะต้องมาตายเพราะเขา ไม่ใช่แค่นั้น เพราะเงินที่ถูกปล้นมาทั้งหมด มันถูกโอนเข้าไปยังธนาคารของแม็กเรียบร้อยแล้ว ต่อให้เขาไม่เล่นเกมและปล่อยยอมให้ปิ้นถูกฆ่า สุดท้ายเขาก็ต้องติดคุกหัวโตเพราะถูกใส่ความว่าปล้นธนาคารอยู่ดี แม็กไม่มีทางเลือก เขาเลยต้องกลับไปเล่นเกมนั้นต่อ ภารกิจต่อไปเขาจะต้องบังคับคีธไปยังโรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่นั่นจะมีเหตุการณ์กราดยิงเกิดขึ้น และแม็กจะต้องบังคับคีธให้ช่วยผู้ก่อเหตุหนีออกมา ระหว่างทางแม็กก็ถามว่าปิ้นเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ไหม ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอเองก็ถูกบังคับ ถ้าเธอไม่ทำครอบครัวของเธอจะถูกพวกมันฆ่าทิ้ง แม็กเข้าใจเธอ เขาพยายามเล่นต่อพร้อมๆกับหาทางออกไปด้วย แม็กเดินทางมาถึงโรงเรียนและพบว่ามีเหตุกราดยิงเกิดขึ้นจริง เขาเข้าไปหยุดคนก่อเหตุและถามว่าเขาทำแบบนี้ไปทำไม แต่แม็กก็ได้รู้ความจริงสุดช็อก เด็กที่กราดยิงเองก็ถูกพวกมันบังคับ แต่เขาไม่ทำแบบนี้ แม่ของเขาจะถูกพวกมันฆ่าโจรที่ปล้นธนาคารก่อนหน้าเองก็เหมือนกัน ดูเหมือนว่าบริษัทจะพยายามจัดฉากขึ้นมาโดยมีจุดประสงค์บางอย่าง พอได้ยินแบบนั้นแม็กเลยจำใจต้องปล่อยเด็กคนนั้นไป และเข้าไปสู้กับการ์ดของโรงเรียน ทั้งแม็กและคีธต่างร้องไห้ออกมาเพราะต้องเห็นคนบริสุทธิ์ถูกฆ่าไปต่อหน้า เขาช่วยเด็กที่ก่อเหตุออกมาได้สำเร็จ NPC ติดต่อเข้ามาเพื่อบอกภารกิจต่อไป แต่แม็กกลับวางสาย และใช้โทรศัพท์นั้นโทรเข้ามาหาเขา แม็ก คีธและปิน ตอนนี้พวกเขาได้ร่วมมือกันทำบางอย่างก่อนที่มันจะสายเกินไป เรื่องตัดมาที่คินเคสเขากำลังนั่งคุยกับภรรยาของคลีดเธอเคยคบกับคินเคสมาก่อน แต่ว่าก็เลิกกันไปเพราะความโรคจิตของเขา แม็กบังคับคีธมาที่บ้านเขา และจัดการกับคนของบริษัทที่เฝ้าอยู่ คีธกับแม็กได้เจอกันในที่สุด ปินปิดการทำงานชั่วคราวให้กับชิปของคลีด คีธจึงบอกว่าทางบ้านของแม็กกำลังถูกพวกมันสอดแนม ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ทางบ้านของแม็กเต็มไปด้วยกล้องและไมค์ที่ถูกติดตั้งไว้เต็มไปหมด หลังรื้อพวกมันออกมาจนหมด แม็กกับคลีดก็มานั่งคุยกัน คีธบอกว่าเขากับคินเคนคิดค้นเทคโนโลยีนี้ขึ้นมา เดิมทีพวกเขาต้องการให้มันเป็นแค่เกม แต่ด้วยความที่มันสามารถควบคุมคนได้ทั้งคน คีธจึงมองว่ามันอันตรายเกินไป เทคโนโลยีนี้ควรนำไปใช้ทางการทหารและพัฒนาร่วมกับหุ่นยนต์ ทหารจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงในสงครามอีกต่อไป แต่คินเคสกลับไม่สน เขาต้องการขายมันในรูปแบบเกม และหลังจากทำเงินได้มหาศาล เขาจะดึงการบังคับกลับคืนมา และควบคุมคนพวกนั้นให้ทำตามคำสั่งของตัวเอง ถ้าคินเคสทำสำเร็จ โลกทั้งใบจะตกอยู่ในกำมือของเขา เมื่อได้ยินแบบนั้น แม็กก็เข้าใจและปิ๊งไอเดียบางอย่างขึ้นมา แม็กเอาคนของบริษัทที่สลบอยู่เข้ามาในบ้าน เขาดึงชิปที่ฝังอยู่ในตัวคริสออกมาและใส่เข้าไปในตัวคนของบริษัทแทน และแม็กก็ตั้งชื่อให้มันว่าโปรเฟสเซอร์ คินเคสทำการติดต่อมาหาแม็กผ่านทางโทรศัพท์ เขาบอกว่าถ้าแม็กไม่เล่นเกมต่อ เขาจะฆ่าปินทิ้งซะ จากนั้นคินเคสก็ทำการฆ่าผู้หญิงคนหนึ่งในบริษัททิ้งเพื่อเป็นการขู่แม็ก โชคดีที่เขาย้ายชิปมาแล้ว แม็กเลยโกหกไปว่าเขาจะเล่นเกมต่อให้ ซึ่งภารกิจต่อไปของเขาคือการไปฆ่าแองเจโล ผู้ถือหุ้นอีกครึ่งหนึ่งของบริษัทคินเคส แม็กกับคีธแยกย้ายกันไปทำตามแผนที่วางไว้ คีธจะไปช่วยภรรยาและปิ้นจากพวกมัน ในขณะที่แม็กจะแกล้งหลอกว่าเขากำลังทำตามภารกิจ คีธช่วยปิ้นออกมาจากบริษัทได้สำเร็จ แม็กเองก็กำลังทำการฆ่าแองเจโลตามคำสั่ง แองเจโลเองก็เป็นพวกชั่วไม่ต่างกับคินเคส พวกมันก็แค่ขัดผลประโยชน์กันเฉยๆ แม็กเลยตัดสินใจฆ่ามันทิ้ง คลีดบุกเข้าไปหาคินเคสได้สำเร็จ แต่ว่ามันก็จับภรรยาของเขาไว้เป็นตัวประกันแต่เขาไม่ยอมแพ้ ภรรยาของเขาจะถูกฆ่าทิ้งในทันที ทางด้านของแม็ก เขาก็ถูกคนของบริษัทบุกเข้าไปจับเรียบร้อยแล้ว คีธถามว่าเขาก่อเหตุปล้นธนาคารกับกราดยิงไปทำไม คินเคสก็บอกว่าเขาต้องการใบรับรองจากทางการ ถ้ามีความรุนแรงจากปืนเกิดขึ้น เกมของเขาจะกลายเป็นตัวเลือกแรกของรัฐบาลในทันที และแผนของเขาก็จะสำเร็จไปด้วยดี ในขณะเดียวกันแม็กก็ใช้จังหวะนั้นแอบบังคับ professor กลับมาที่บ้านและจัดการกับคนของบริษัท คีธใช้จังหวะนั้นเข้าไปต่อยคินเคสส่วนภรรยาของเขาก็ผลักคนที่เอาปืนจ่อเธออยู่ตกตึกไป คินเคสเกือบจะเอาชนะคลีดได้สำเร็จ แต่แม็กก็รีบตามมาและเอาปืนยิงเขาจนตกตึกไป เหตุการณ์ทั้งหมดจบลง แม็กได้กลายเป็นประธานบริษัทแทนคินเคสเขานำเกมมาพัฒนาต่อเป็นโลกเสมือนจริงที่ไม่ต้องบังคับใคร ส่วนคีธก็ได้กลับมาใช้ชีวิตกับภรรยาอย่างสงบสุข และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ